สวัสดี FC พี่พลทุกท่านนะคะ วันนี้เจอกันนอกสถานที่เนาะวันนี้ เราออกนอกสถานที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า เครื่องปั่นไฟตัวนี้สามารถออกนอกสถานที่ได้เลยนะ วันนี้จัดโปรให้ทั้งชุด มีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เนี่ยค่ะวันนี้จัดโปรให้นะคะสำหรับช่วงนี้อ่ะหนึ่งชุดได้อะไรบ้างหนึ่งชุดนี้ในราคา 12,500 บาท ลูกค้าจะได้เบสไป 1 คู่ค่ะ เป็นเบสคู่ล่างค่ะออเดอร์ 6 นะคะ ตัวนี้ค่ะ 1 คู่นะคะ และ กลางอีก 1 คู่ค่ะ power ปีได้ครบชุดเลยนะคะ ตัว เบสเป็นเบส 500 วัตต์นะคะ ตัวนี้ 15 นิ้วนะคะ และก็จะได้กลาง 12 นิ้วนะคะ อีก 1 คู่นะ ลูกค้าจ๋า ตัวนี้พร้อมใช้งานเลยนะคะ ตัวนี้ และก็ มี power กับปีให้ด้วย ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ชุดที่ได้ไป ตอนนี้เหลือแค่ 50 ชุดสุดท้าย ปล่อยไปแล้ว 20 ชุด เหลือแค่ 30 ชุดสุดท้าย ใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้เลยตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ด้านหน้านี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันว่า